มันทำให้เตี่ยฉันตาย ฉันจะไปหามัน
ใส่ หยุด ใส่ ถ้าคุณไปหาลังลองขึ้นมา แล้วคุณคิดว่ามันจะยอมรับยังไงที่มันทำร้ายเตี่ยคุณอะป่านนี้มันทำลายหลักฐานไปหมดแล้ว แล้วถ้าคุณไปหามันขึ้นมาเนี่ยนะ นอกจากคุณจะทำอะไรมันไม่ได้เนี่ยคุณยังจะโดนจับกลับไปใช้ชีวิตแบบเดิมอีกอะ
ฉันจะไม่มีวันโดนมันขังอีก ฉันจะทำทุกอย่างเพื่อฆ่ามัน ปล่อยฉัน
ตายแล้วถ้าคุณฆ่า
ปล่อยฉัน ฉันจะทำให้ดู
ใช่ คุณฆ่ามันขึ้นมาเนี่ยนะ แล้วเตี่ยคุณฟื้นหรือไงฮะ คิดดิมันใช้วิธีแก้ปัญหาเหรอฮะ ถ้าคุณฆ่ามันเนี่ยนะ แล้วชีวิตคุณจะเป็นยังไง ฮะ หนีจากลังลองหนีจากกรงที่ลังลองสร้างขึ้นมาแต่กลับจะเดินเข้าคุกจริงๆเนี่ยนะ ทำไมต้องมีความคิดโง่ๆแบบนี้ด้วยอะชาย
คุณก็พูดได้นี่ เตี่ยฉันไม่ใช่เตี่ยคุณนี่ เตี่ยฉันตายทั้งคนนะคุณ
แล้วคุณรู้ได้ไง ว่าผมไม่รู้สึกอะไรเลยอะ ผมเป็นคนสุดท้ายที่ยินเสียงเตี่ยคุณอะ เตี่ยคุณเป็นคนฝากให้ผมดูแลคุณ ผมเข้าใจนะสาย ว่าคุณโกรธ ว่าคุณแค้นอะ แต่นี่มันเป็นเวลาที่เราใช้สมองคิดให้ได้มากที่สุดดิ คุณนึกถึงน้องๆของคุณไว้นะ ถ้าคุณทำอะไรลังลองไม่ได้อะ คุณก็โดนจับตัวกลับไป แล้วน้องๆคุณจะอยู่ยังไงฮะ หรือถ้าคุณฆ่าลังลองขึ้นมา คุณก็โดนจับเข้าคุก แล้วน้องคุณจะอยู่ยังไงฮะสาย คิดดิสาย
มันทำเตี่ยฉันนะมันทำฉันขนาดนี้ ฉันทำอะไรมันไม่ได้เลยเหรอคุณ
ใช่ คุณทำได้นะ คุณก็ต้องใจเย็น คุณเชื่อผม ถ้าคุณอยากให้ลังลองเนี่ยนะ มันชดใช้ในสิ่งที่มันทำกับเตี่ยคุณนะ คุณต้องอดทนนะ คุณต้องทำตัวนิ่งเข้าไว้ คุณอยู่กับคนแบบลังลองมานานนะ คุณรู้นี่ว่าเขาทำอะไรได้ แล้วคุณรู้ด้วยนี่ ว่าเขาไม่ใช่คนธรรมดา
แต่คุณเป็นคนบอกเองไม่ใช่หรอ ว่าร่างลองทำลายหลักฐานหมดแล้วอะ แล้วเราจะทำอะไรมันได้อะ
ผมไม่มีหลักฐานหรอก ผมมีแต่ข้อพิสูจน์ที่จะมัดตัวลังลองอะ
คุณหมายความว่ายังไง
ของรักของห่วงก็เธอคือดวงใจ และไม่มีวันจะยอมให้เธอไปจากฉัน เพราะทั้งชีวิตของฉันทั้งใจก็มีแค่เธอเท่านั้น ทั้งรักและห่วงเลยต้องทวงคืนทั้งที่มัน